เราคนไทยใช่ไหม ก็จะติดภาพว่าคาสิโนอ่ะมันต้องแบบ dark ๆน่ากลัว คือตั้งแต่เรามาถึงเนี่ยทุกอย่างคือเปลี่ยนไปหมดเลยความคิด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินครัวซองลูนกันนะ เป็นแบบของขึ้นชื่อที่นี่อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ไปค่ะ ตอนนี้เราเดินกำลังจะถึงลูนครัวซองแล้วนะ อยู่ข้างหน้านี้แล้ว แต่ว่าไม่มีคนเลยอะ Do you think it's still open?
Maybe it's open.
<laughs>
Yeah, have to only one people.
นี่
Before have to wait for a long time.
ไปจ้า ไปดูกัน แต่มันอร่อยจริงๆนะ มันจะมีความกรอบมากกว่าแบบครัวซองปกติ แล้วก็อันเนี้ยคือเขาไม่ได้ขายแค่ที่นี่ด้วย คือเหมือนเขาส่งไปให้พวกตามคาเฟ่ของที่เมลเบิร์นด้วย แค่ช่วงแบบวันธรรมดา ถ้าเราไปพวกตามคาเฟ่ก็คือสามารถสั่งครัวซองที่เป็นแบบของลูนได้ อันนี้ก็ถึงลูนครัวซองแล้วนะ คือไม่มีคนเลย ดูโล่งมาก อันนี้ก็คือของที่เขาขาย หน้าปกติคือเข้าไปกินข้างใน แต่ว่าตอนนี้คือมันเข้าไปกินไม่ได้ อันนี้คือเขาทำแบบอันที่เป็นแบบ signature แต่วันนี้จะออเดอร์อันปกติ เพราะว่าอันอื่นคือมัน อันเนี้ยอร่อยนะ แต่หวานมากไปจ้า เดี๋ยวไปออเดอร์กันมาได้แล้ว อันนี้นะทั้งหมด 10 ดอลลาร์ ก็ตีไป เอ๊ะ how much?
120 baht.
120 บาทเอ๊ะ
Yeah.
total for two
Total 240 baht.
200 4 200
240.
240 บาท นี่อันนี้เป็นมอคค่า 90 บาท
<laughs>
ก็มี120 120 กว่าบาท อ่ะ เดี๋ยวลองฝากถึง I will sure ไอดีนี่ดูเอ้ยคืออันเนี้ย มันจะกรอบมากรอบๆอันเนี้ย เดี๋ยวลองกินให้ดูข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ ข้างในมันจะกรอบๆมากๆแต่ถ้าใครมาลองดูแพ็กเกจเขาสวยด้วยเนี่ย มันมีอันที่แนะนำก็คือเป็นข้างในเป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นแบบ signature แล้วก็มีเป็นอัลมอนด์ไว้
Huh?
another
Almond milk. Yeah.
เป็นอัลมอนด์ที่เขาถ่ายเลยเนี่ย มันจะเป็นมีอัลมอนด์ข้างบนแล้วก็ข้างในอันนั้นจะหวานเหมาะกับคนที่ชอบกินหวาน
<laughs>
So bitter.
Too bitter.
เมลเบิร์นคือเมืองร้าง
Melbourne Desert before here have a lot of people.
<laughs> จะไปไหน
Huh?
Where we go?
Dockland.
ไม่ใช่ the place that you like.
<laughs> No, I don't have park.
<laughs>
I like nature.
ไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวจะพาไปดูคาสิโนของที่นี่
I
ที่ไทยมันผิดกฎหมายแต่ว่าที่เนี่ยคือมันถูกกฎหมายแล้วแบบมันทำใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูกันนะ แต่ว่าข้างในไม่แน่ใจว่าเขาได้เปล่า ถ้าเขาได้จะลองถ่ายมาให้ดูนะ ไปดูกันเลย ตรงเนี้ยก็ได้เนี้ยมันจะใหญ่มาก เป็นบาร์
Yeah, very beautiful, very beautiful bar.
แล้วก็เป็นคาเฟ่ข้างในแบบทุกอย่างชมพู แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้น2หายไปแล้ว
<laughs> The bar disappeared.
เนี่ยตรงนี้มันคือตรงนี้ ไปแล้วไม่มีเลย ลงตรง เหลือไว้แค่ตรงนี้ความทรงจำ ชมเมืองไปด้วยกินอันนี้ไปด้วย
<laughs>
แล้วเราก็ถึงแล้วบ้านของวิก
Don't say I lie. I went here 3 or 4 times before.
อืม อืม อืม
Per week. <laughs> No, kidding. Kidding, kidding.
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำ อันนี้ก็คือคราวนะจ๊ะใหญ่มาก อันนี้คือทางเข้าของคราว ถ้าอยากบินจะต้องเข้าประตูเล็กนะ
We didn't open.
<laughs> ไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่า
You have to take a picture for this door.
เนี่ยก็จะมีพวกแบรนด์ขาย แล้วก็มีของกิน เนี่ยมี คือเอาจริงข้างนอกคือเหมือนเป็นแบบ shopping mall เลย ปกติ แต่ถ้าเข้าไปตัวข้างในมันอะก็คือเป็นคาสิโน คือจะบอกว่าถ้าสมมติสำหรับเราคนไทยใช่ไหม ก็จะติดภาพว่าคาสิโนอ่ะมันต้องแบบ dark ๆน่ากลัวหลบๆแต่ของที่เนี้ยคือตั้งแต่เรามาถึงเนี้ยทุกอย่างคือเปลี่ยนไปหมดเลยความคิด มันไม่น่ากลัวเลยของคราวนะเขาทำสวยมากมีโรงแรมมี shopping mall มีร้านค้า มีคาสิโน จริงๆมาเนี่ยคือ มันก็เปิดประสบการณ์ดีอ่ะ ถ้ามาก็ลองมาเดินเล่นได้ ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ มาลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าอยู่ที่ไทยยังไงเราก็ไม่มีทางได้เห็นอยู่แล้ว ลองมาดูนะ ไม่รู้ว่าแนะนำผิดไหมเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ดิแบบเป็นการเปิดประสบการณ์ตัวเองดี อันนี้คือข้างหน้าคราวนะ ก็คือถ้าใครแบบรวยๆอะไรเขาก็จะขับรถไปตรงนั้นจอดแล้วก็เดินเข้าไปเลย แล้วก็สามารถ enter เข้าไปเล่นได้เลย ง่ายๆมาก แค่โชว์พาสปอร์ตที่นี่คือเขาได้แบบดูดิมันตั้งแบบโจ่งแจ้งมาก อันนี้คือเมืองแล้วก็เข้าตรงนี้ถึงแล้ว และนี่เราเจอกับน้องทางแดเนียลดูดิน่ารักมาก ไอเต้าอ้วน ตรงนี้คือด็อกแลนด์ ซึ่งเป็นย่านคนรวยอีกที่หนึ่งอะเดี๋ยวเขาจะอยู่ตรง
Many rich people have bought here.
ริม ด้านนี้ เนี่ยดูดิอันนี้ก็คือมี boat อยู่ตรงนี้อยากได้อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเมืองเปิดอ่ะ จะพาไป St Kilda Beach เราสามารถเห็นเพนกวินได้ตัวเท่านี้ใช่ไหม
Yeah.
Like this
Yeah, small penguin.
like bird
Yeah, bird penguin.
maybe like duck maybe duck is more big.
<laughs> No.
แล้วไปเอ๊ะ QV right
QV.
อยากไป QV กัน
Okay.
ไปซื้อลอตเตอรี่
I
อันนี้เราโผล่มา QV แล้ว อันนี้อยู่ในตัวเมือง เดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ นี่อันนี้ร้านนี้คือร้านที่มาซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ส่งไปรษณีย์รับพัสดุที่นี่ได้เลย เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือตัวอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเลือก อันไหน
That one I'm not sure.
โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาเลือกกันว่าจะเอาอันไหน มีซื้ออันนี้ไปแล้วสองอัน What is this?
I don't know. Never try.
ซื้อมาแล้วอันนี้ทั้งหมด600 บาท เดี๋ยวไปดูกันนะว่าอันเนี้ยเราจะวินไหม โอเค เราถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันนะ เดี๋ยวดูว่าใครจะชนะ มา you compare with me
Okay.
or down.
This one. This one. You play that too.
No, I want to play that.
Okay, I play one of these.
<laughs>
I choose this one. This one.
Okay, top, top or down?
Down.
Okay. Okay, we compare.
Okay.
Okay, let's start. One, two.
<laughs> A lot of two.
Yeah, one, two. It's two. Or two.
Okay, give up.
โอเครอบนี้มี <laughs> ไม่มีเลย
<laughs> Alright, last one.
ไปรอบต่อไปละ อันนี้นะ รอบสุดท้าย
Mm.
You think I should give up, man?
Yeah.
Feel me? I open for number WQJV.
<laughs> เกมแพ้นะอันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ก็ไม่ win อันนี้คือหา lucky number ส่วนอันนี้ก็คือให้มันเหมือนกันสามอัน ก็ไม่มีอันสุดท้าย เปิดรูปตรงนี้ก่อนแล้วก็มาขูดตรงนี้ให้มันแบบเกือบ win แต่ว่า ก็ไม่ win อันนี้ก็ไม่ win อันนี้ก็ไม่ win โอเค เสร็จแล้วนะคะ สรุปไม่มีใครชนะเลย <laughs> มีกาก
I you got away.
มีกากมากๆ โอเค ไม่เป็นไร
<laughs>
ยังไง ตอนนี้ก็คือเสียไปแล้ว 900 เอ๊ะ 600
900, 600.
เสียไป600บาทฟรีๆไปเลย
Bye bye.
<laughs> โอเค
<laughs>
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย